โอ้ไปเที่ยว
มาตามต่อเจ้เต้นท์รถเด้อพี่น้องหกศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นล่ะ
ก็นั่นเราให้สามตัว
เท่านั้น
ตัวใดฮะ
แปดศูนย์หกกับ
สถิติเก่าใส่
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกบ่
บ่มีแต่ของยายรัด
อืม
เลขสามตัวน่ะ
มาผู้เดียวเลยมันสิได้เครียด
เว้าเล่นๆบ่ได้ฝันเนาะงวดว่าหัน
พี่น้องอันสถิติข่อยก็บ่ได้เอามากับผู้ใดได้เบิ่งก็สิจำได้อยู่ดอกเนาะเลขเล่ามี ศูนย์หกศูนย์เก้า
ทะเบียนรถแปดศูนย์หกเลยให้หันหัวขึ้น
เท่านั้น อืม
หันหัวศูนย์หกขึ้นศูนย์เก้าเด้ล่ะ
จอมันเสื่อม
ซื้อมาอย่างตัวรุ่นดีๆอย่างตัว ใส่คลิป
ถือเลขก่อน
ได้น้ำเจงวดที่มานี่ล่ะ
อืม
เอาว่าบางหันบ่เอาสันบ่เลขสองตัวศูนย์หกกับศูนย์เก้ากลับไปกลับมาไหม
บ่ได้มาน้ำเพิ่
เราบ่ได้
โอ
นเลยบ่รู้
มาดิ
้ซุ่มมากก็บ่เอาบัดนี้
นี่มาสามคน
แต่ข่อยก็บ่ได้มาเด้
เพิ่งมา
เลขน้อยๆอย่างละตัวก็บ่ซื้อซะบ่
บ่แล้วไปซื้อ
มันแต่เครียดแต่เตี้ย
ไปซื้อห้าศูนย์พุ่นแล้ว
หาศูนย์ยอดผ้าป่า
จ่ายเครื่องปานใดก็เอา
หาศูนย์ยอดผ้าป่าวัดใดแน่แน่บุติวัดใดแน่บุวุ่นวันวุ่นวันอยู่บ่ในโซเชียล
อืม แม่นมาดังส้นกันคักแน่เว้ย
ห้าศูนย์ดังคัก
ไผว่าจังได้ก็สร้าง
จ่ายเครื่องก็เอา
เลขอยู่ในเฮียนเพิ่นบ่ให้ไปไสคนวันเสาร์เลขอยู่ในบ้านอยู่นำทะเบียนรถกับทะเบียนบ้านเท่านั้นรถเข้ารถออกนี่อยู่นี่ตลอดก็ยังว่า
แม่น อืม
โอ้
นั่นแหล้วก็ถือกับสายยาปานใด
ย อืม
เจ้าเกิดวันเสาร์บ่
เกิดวันเสาร์แล้วเนาะเนี่ยเที่ยงคืนพุ่นเด้อสันเกิดพุ่นแล้ว <laughs> บ่ย้านผีเด้
มีโศกอยู่กับบ้าน
อยู่ในบ้านนี่ล่ะโชคอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะ
สิแม่นตั่ว
อ่า งวดนี้ก็สิให้เดาๆแล้วมันบ่ทันได้เนาะมาป่นเอาแต่หัวปีโพดเว้ยบ่ได้นอนฝันอยู่
เอา งวดว่างหันเจ้าก็วางสิดิ
อืมมาป่นเอาจนบ่ได้เลขวันนี้อืม
อืม
เดาถืกก็เดาโลดเจ้ เพราะว่ามันถูก
เอาคันนั่นล่ะไปคันหัวเขียวหั่นอีซูซุดราก้อนนั่น
อืม
ห้าห้าสามทะเบียน
มักจั่งใดมันคันนั้น
ทะเบียนรถนี่นี่
รถหลายหลายคันมักคันเดียวแม่นบ่
มันบ่ทันออกนะหมู่ <laughs> คันอื่นห้า
โอ้
อืม
หนึ่งก็ออกแล้วห้าหนึ่งก็ออกแล้วเจ็ดสี่สี่ก็ออกแล้วแม่นบ่ล่ะซุมนั้น
ครับ
ยังคันนี้บัดนี้เจ็ดห้าห้าสามทะเบียนน่ะห้าห้าสามแล้วคันนี้เด้คันแดงห้าหกห้าห้าหกคันแดงคันสีเขียวห้าห้าสามคันนี้ห้าห้าหกกับวันเกิดสิบหกสิบเจ็ดเท่านั้นให้ให้ให้ไปสักก่อน
อืม
บ่ทันได้แน่ใจ
คือได้ยินว่างวดนี้สิเฮ็ดหยังแหน่ก็
คุณล่ะนั่นก็สิขอสิจุดธูปปู่ขอสันนี่บ่ได้ขอมาโดนแล้ว
โอ้ ติ
บ่ได้จุดธูปมาโดนแล้วดิ
ก็เลยสิจุดธูปมื้อใด
ก็ขอแล้วขอโชคใส่ปีใหม่ล่ะเนาะ
สิจุดมื้อใดบัดนี้ขอมื้อใด
มื้อใดพร้อมพุ่นแหละ <laughs> มื้อใดพร้อมพุ่นแล้วมื้อนี้บ่ทันพร้อม
โอ้ เนาะ
ว่ามื้อสันวันดีก่อนแหม
ขอวันพระแม่นบ่ วันวันเพ็ญเดือนสิบสองพุ่น
พระใหญ่พุ่นแล้ว
ยี่สิบเจ็ดพระใหญ่
เออเออเออพระลอยกระทงพระใหญ่
มื้อลอยกระทงเลย
ยี่สิบเจ็ดตอนเช้าซะปะ
สิบ่ขอยามคืนซั่นบ่
เอาเสียวยามแลงบ่
ผู้ข่อยบ่ว่างอันนี้
ถ่ายคลิปส่งไปให้ว่าซั่น <laughs>
เออดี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 ถ่ายเด้อถ่ายเด้อ
ถ่ายคลิปแล้วสิส่งคลิปไปให้จังเอาไปกระจายเอา
ค่ะ
โอเค
เอามาในมื้อนี้เฮาสิได้ได้ตัวใดไป
สิบหกวันเกิดฉันกับสิบเจ็ดมันเคยได้
ซื้อลอตเตอรี่
มันเคยออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าห้าสามทะเบียนรถห้าห้าหกทะเบียนรถ
เขียนเนาะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าห้าสาม
ห้าห้าสามทะเบียนรถขั้นหนึ่งกับห้าห้าหกทะเบียนรถ
กับห้าห้าหก
จ้าทะเบียนรถสองขั้น
เอาเขียนบาดนี้เจ๊เขียนดีกว่าให้เจ้า
เจ้าตัวเขียนเจ้าเขียนงามๆน่ะ
บ่เขียน
ก็เล่มนี่ตัวมือนั่นเอามาแม่นบ่
ใส่สถิติเราสิออก
มันหมดแล้วสีออกไปแล้วมันคนละเล่ม
โอ้ มาเขียนค่อยงามให้เจรัตเขียนค่อยสวยฉันเขียนชัดเจนอยู่แต่ว่าฉันเขียนบ่งามแต่ว่าของฉันอ่านออกชัดเจนมากแต่ว่าตัวหนังสือไม่สวย
งามคือเก่าล่ะ งามคือเก่าเอาเอาของเจ้านี่ล่ะมันค่อยขลัง
ว้ายเขียนให้เจ้าเขียนแค่นั้นมันยังออก
คุณน่ะ คุณพี่มนต์ละว่าตัวใดก็เอาเก้ว่าแต่เก้ให้ว่าซั่น
อืมนั่น
เขาเจ้าคอมเมนต์มา
ถามถามคุณวิมลนุ่นได้เบิ่งบ่คลิปเจเต้นรถงวดว่าหั่น
คุณพี่มนต์ได้เบิ่งบ่งวดก่อนน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเอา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 ไปหาหามันออกเลขท้ายเลขหน้าเลขหลังเด้อทะเบียนรถฉันน่ะเลขท้ายลอตเตอรี่เลขหน้าเลขหลังนี่ได้ไปจำเนาะ
หนึ่ง
อืมสิซื้อเดือนธันวาคมมีวันสำคัญเจ้าของ
ตัวใดก็เจ๊สามตัวก่อน
ฉันเกิดวันที่สิบหก
เอาสามตัวก่อน
เอาสามตัวบ่ทะเบียนรถ
จ้ะ ทะเบียนรถ
ห้าห้าสาม
ห้าห้า
สาม
สาม
แล้วก็ห้าห้าหกขั้นเราถูอยู่หัน
ห้าห้า
หกทะเบียนรถห้าสามกับห้าหกนี่สองขั้น
หก ห้าสามกับห้าหก
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ห้าหก
อืมนั่นแหละ
ยังบาทนี่
กับวันเกิดฉันสิบหกธันวาลูกชายเกิดสิบเจ็ดธันวา
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เออเท่านั้นแหละ
เท่านี้เนาะ
เพราะว่าหมานบ้านเลขที่กับหนึ่งเก้าหนึ่งบ้านเลขที่นี่ตามเลขท้ายเลขหน้าเลขหลังตลอดหนึ่งเก้าหนึ่งนะเพราะว่าเคยออก
อืม เอา
เอา
พาดเน็ตข่อยก็เป็นแนวนั้น
เน็ตตกว่าหั่นมันตก
บ่
เน็ตหาย
อืม
อืม
มันมาแล้ว
คันคันมาอารมณ์ดีได้ถือเลขรถ
ไม่ โอ้ย
อืม
วิทยากรถือ
ถึงละ
สาธุให้เจ้าอารมณ์ดีตลอดเด้อ
เลขเลย มันสิเป็นอัตโนมัติถ้าอารมณ์บูดอารมณ์เสียนี่ปัน
เจ้าดีบ่สันมื้อนี่
ดีว่าสั่น
ดี
มื้อนั้นดี
<laughs>
ดีว่าสั่นกันดีก็ได้ท่านจ้ะก็ยังว่าบ่ขอบ่บนแต่ว่าวันนี้สิเอาจังใดดีวะ
ดี เอาบาทนี้เด่นให้แน่
เด่นบ่
แมน
เด่นบ่ถูกแล้ว
สอบเลขสอบนะครับ
มักมักในใจนะมักโอ้ยเบิ่งสิบเจ็ดสองเที่ย
ชอบสุด
เอารถเอารถว่าต้องลบแล้วก็
<laughs>
โอ้
สิบหก
ยเอาสิบหกเบิ่งดูเขียนเลขแหมมีแต่ผิด
ย่านออกสิบเจ็ดลูกชายอยู่เด้อ
โอ้ยเพิ่นคือสุกมือใส่บ่น้อ
คันเฟ้นคันฝันเห็นลูกชายงวดได้ออกสองหนึ่งเจ็ด
อ้อ
งวดนั้นก็ออก เบอร์โทรศัพท์ลูกชายน่ะลงท้ายหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดลูกชายเกิดวันที่สิบเจ็ดคันฝันเห็นลูกชายนี่ออกสองหนึ่งเจ็ดโลด
อือ นั่น
แต่งวดนี้บ่ได้ฝันดิแต่ว่าอั่นเอาไว้ซื้อๆวันเกิดลูก
มันเป็นจังไดเพิ่นคือจับมือสุกใส่
จากคือแม่นคือแม่นเพิ่นดนให้เขียนบุนี่เบิ่งดูล่ะ
อือว่า ว่าสิเขียนหนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดห้ามทิมเด็ดขาดกับหนึ่งหก
อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังเห็นบ่
กล้อง โอ้ย
อันนี้นี่ทะเบียนรถอันนี้ทะเบียนรถอันนี้อันนี้ทะเบียนรถตัดออกอันนี้วันเกิดลูกชายนี่วันเกิดแม่เท่านั้น
บ่ชัด อืม
เพราะว่าใกล้สิ้นปี
นี่แม่นบ่เก้
อืม บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งไผมากก็จังเอาเพราะว่าก็ก็สิให้เลขถืองูเห่าใหญ่เข้าบ้านก่อนมือเจ้ามาที่มันเป่าตาหมาเห็นบ่
บ่เออเออจะเว้าสู่
อืม
งูเห่าใหญ่มาตัวบักใหญ่หนึ่งเป่าตาหมาบัดนี้แต่ว่าบ่ตอดได้อันหายแล้วเอายาใส่ให้แล้ว
ฟังอยู่
เอาจับนิ่งๆเด้อเก้เด้อ
เอา
อืม
<laughs>
จับนิ่งๆนะครับ เจ๊เต้นท์รถมักตัวใดออกตัวนั้นนะครับ
ก็ ก็สิว่า งูเข้าบ้านน่ะเพิ่นสิให้ต่อหลายงวด
เห็นมาอีก อืม
อืม
งูใหญ่งูเห่าใหญ่เข้าบ้าน
เห็นบ่เพิ่น
พวกเจ้าก็มาพอดีนั่นเด้
งวดก่อนก็งวดก่อนก็ได้ซ้ำนี่ล่ะตัวเลขเนาะ
จ้าให้หลายบ่ได้ดอกมันบ่ฮู้โตสิให้แหม
ศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะ
อืม
เจ้าให้งวดก่อนน่ะ
ทะเบียนรถกลับหัว
จ้า
ทะเบียนรถแปดศูนย์หกกลับหัว
อืม
จังว่าคันใดอั่นซื้อเข้าคันใดขายออกใกล้มื้อเลขออกแม่นเป๊ะเลยดิแต่ว่างวดนี้บ่ทันมีดิหาหาใกล้มื้อค่อยมีมาใหม่หาใกล้มื้อน่ะ
จ้า อันนี้ต่องวดเราเอาไปหาแนมแนมลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
กับคันใดมีปัญหาแบบว่าเขาลักไปหรือว่าเขาบ่ส่งงวดจั่งซี้ฮอดสองสามงวดนั้นออกเลขโลด
อืม
อีหลีเดะมันเป็นอาถรรพ์อิหยังบุบ้านหลังออกแต่ทะเบียนรถผู้ซื้อเอาบ่ทันจักเที่ยเว้าแล้วก็บ่ซื้อลางเที่ยน่ะเว้าวันสิออกตัวนี้ล่ะออกอีหลีหั้นบ่ซื้อ
อืม ก็จนได้ว่าเจ้เต้นท์รถพุ่นละเนาะ
อืม หั้นล่ะคันเอิ้นชื่อใหม่มันสิบ่ออกติ
มันออกอยู่เป็น แม่น
โอ้ยบ่ออกอีหลีนั่นแหล้ว
เออ
มันถูกแล้วสมญานามแล้ว
ก็หมานอยู่นำทะเบียนรถอีหลีเนาะ
อืม
อืม
แม่น
ว่ามาทะเบียนใดก็แม่น
นี่ล่ะอันบ่ทันออกเด้อนี่ห้าห้าหกกับห้าห้าสามนี่บ่ทันได้ออก
อืม
ทะเบียนรถคันสีแดงกับคันสีเขียว
ตัวมักคักคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกซั่นบ่
เกิดวันเกิดก็ยังว่า
โอ้วันเกิด
อืม แต่
วันเกิดลูกชายกับวันเกิดแม่มันมันเคยได้นะ
อืม
แต่ผัวเกิดวันที่สิบสี่หั่นเด้ว่าเจ้ามาวังหันเราบ่เราบ่บอกแหม
อืมแม่นอยู่
อืม
แล้วฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เราเรานับจั่งใดก็นับบ่พอจักเที่ย
เอ้าลูกบอกผู้เฮียเนาะ
เขาสิเขาฆ่าเราหรืออิหยังนี่ล่ะเราว่าเราก็เลยออกวันเกิดเราสิบสี่นั่นเด้
อืม
อืม
<laughs> เราฝันเรา
ขายรถ
เออขายรถ
มาซื้อเงินสดเขาเงินนักขวางให้
อืม
นะเป็นจังไดก็คิดจัง
อืมนั่นแหละเรา
อืม
นับบ่แล้วจักเที่ยบ่เฮีย
ฝัน
อืมนับก็แล้ว
อืม คันเราฝันออกบ่ออกอายุก็ออกวันเกิดอยู่จังซั่นแหละเดี๋ยวของเรา อันนี้หาลอตเตอรี่เลขท้ายไว้ แต่ว่าสิบเจ็ดฉันสิเอาหลายใบอยู่ที่งวดกับสิบหก
เด้
อืม
<laughs> ลอตเตอรี่
มางวดนี้สละหนึ่งเจ็ดเฮาเห็นใหญ่ๆอยู่
อืม
เนาะ หนึ่งเจ็ดโอ้งามงามงามอยู่เจ๊ข่อยก็มักนำอยู่
นั่นละ เลขเดาดินี่เดาให้ดินี่บ่ได้ตั้งใจให้บ่รู้บ่ฟันธงเด้อเพราะว่า
อืม อ๋อเป็นอันว่าสิจุดธูปเมื่อใดก็ให้พี่น้องติดตามไว้
อ่ะให้ได้ พร้อมกันแหมมือสันวันดีกันแหม
บ่ บอกมื้อบ่ทันได้
อืม
แต่ว่าต้องจุดแท้
แต่ว่าเลขธูปฉันก็บ่แน่ได้จุดธูปมาตรงเลขอยู่นี่ก็โอเคนะ
คนบอกจุดน้ำปูน้ำยาผลแม่นบ่
แม่นนะครับ
เอาเพิ่นก็ให้ตลอดอยู่ล่ะ
อยู่คนละติ
งวดนั้นเด้เพิ่นให้สามเก้าหนึ่งบ่มันไปออกเลขหน้าเลขหลัง
อืม
เพิ่นให้ ไปออกรางวัลที่หนึ่งทั้งหน้าพุ่นจุดตะโดนแล้ว